สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกการ support ทุกๆช่องทางมากๆเลยนะคะ ใครอยาก support เป็นค่ากาแฟหรือ support ทางช่องคลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้เช่นเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจนะคะ วันนี้คืนนี้ค่ำคืนนี้เรามาดูซิว่า ตอนนี้เขาอยากกระซิบบอกคุณว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โฟกัสที่ไพ่สำรับนี้ทำจิตสมาธิให้นิ่งๆ หลับตานึกถึงเขาชื่อเขาอยู่ในใจ เรามาดูซิว่าคนที่ได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ตอนนี้เขาอยากกระซิบ บอกคุณว่าอะไรนะคะ ส่งพลังให้กับทุกคนวันนี้ ตอนนี้เขาอยากกระซิบบอกคุณว่าอะไร ขอคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ตอนนี้เขาอยากกระซิบบอกคุณว่าอะไร สามดาบ เขา เหมือนกับว่าเขาเป็นห่วงคุณนะคะ เขามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับคุณนะ เขารู้สึก เหมือนกับว่า จริงๆค่ะ เขามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับคุณ เขามีความคิดมากเกี่ยวกับคุณ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขา เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่าง เขาเหมือนกับว่า หนักใจหรือว่า ค่อนข้างที่จะ เจ็บปวด บางอย่างในหัวใจของเขา เขามีความวิตกกังวล มีความคิดมากคิดเยอะ มีอุปสรรคระหว่างคุณและเขา แล้วก็เจ็ดดาบหาวิธีบางสิ่งบางอย่าง ราชินีดาบธาตุลม เจ็ดไม้เท้า โอเค เข้าใจแล้วค่ะ สิ่งที่เขาอยากกระซิบบอกคุณ ตอนนี้เขาอยากกระซิบอะไรบอกคุณ ขออีกสักหน่อยค่ะ แน่นอนสิ่งที่ขึ้นมาคือเขามีความวิตกกังวลและความเป็นห่วงคุณนะคะ การกลัวที่จะสูญเสียคุณไป การกลัวที่จะสูญเสียคุณไป การที่อยากปกป้องตำแหน่งในตัวตนของเขาเอง คือคุณกับเขามีอุปสรรคกัน มีประเด็นกัน มีความห่างไกลกัน แต่เขารู้สึกว่าเขายังอยู่อยู่นะคะ คือเขายังไม่ไปไหน เขายังอยู่อยู่ แล้วเขาจะหาวิธีเดินทางมาเจอกับคุณ เขาจะหาวิธีจีบคุณ เขาจะหาวิธีเข้าหาคุณ เขาจะหาวิธี action นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงกระซิบที่เขาอยากบอกคุณคือว่าเขายังไม่ยอมแพ้ บอกเลยค่ะ เขายังไม่ยอมแพ้ เขายังสู้อยู่ ถึงแม้เขาจะมีความคิดมากคิดเยอะ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดจบจากเขามา หรือว่าแม้คุณว่าคุณจะเมินเขา หรือคุณจะไม่ได้สนใจเขาแล้ว หรือว่าคุณจะรู้สึกว่า สวย อิสระ แล้วก็มีเสน่ห์ยังไงก็ตามนะคะ แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ เขาบอกเลยเขาไม่ได้ยอมแพ้ ขออีกสัก2ใบค่ะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ยังคงนิ่งมั่นคงกับตัวเองนะคะ ยังไปต่ออยู่ ออกมาแล้ว The Emperor ตัวตนของเขา The Emperor ค่ะ เป็นคนที่มั่นคงรักเดียว รักคือรัก ใช่คือใช่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่นิ่งมากๆนะคะ พูดตรงๆ แสดงออกตรงๆ ดูไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ที่มีความโรแมนติกนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เขา นิ่งมาก แสดงออกความเป็นผู้ใหญ่นะคะ และก็ระหว่างคุณกับเขามีเรื่องราวของประเด็น แล้วก็ความสัมพันธ์กัน ความห่างไกลหรือว่าประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะตัดจบจากกันมาหรือว่าต่างคนต่างห่าง ต่างคนต่างนิ่งกันไป พอด้วยขึ้นเป็นธาตุลมและธาตุไฟ เป็นพลังงานของคนสองคนที่ ต่างคนต่างนิ่งใส่กัน <laughs> นะคะ นิ่งใส่กันบางท่านนิ่งกันมาแบบหลายเดือนแล้วหลายวันแล้วหรือว่าเป็นปีแล้วบางท่านปีกว่าแล้วนะคะทำให้รู้สึกว่า ฉันยังคงไม่ไปไหนนะ ฉันยังส่องคุณอยู่ ส่องคุณอยู่นะ หาวิธีที่จะมาเจอกับคุณอยู่ หาวิธีจะส่งข้อความหาคุณอยู่ หาวิธีจะ action อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณอยู่ เพราะว่าคุณอาจจะ move on อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ออกจากมาแล้ว แต่เขายังมีความกังวลและเป็นห่วงคุณ เพราะว่าเขาขึ้นเป็นตัวตนพลังงาน The Emperor ด้วยนะคะ รักคือรักใช่คือใช่ไม่หวือหวานะคะ แข็งๆตรงๆ แล้วเป็นราชาดาบด้วย ทำให้แบบโหดุดันจริงจังมาก รู้สึกว่า ยังไงอะ ถ้ารู้สึกว่ายังคิดถึงก็ยังคิดถึงในใจ มีความวิตกกังวลก็มีความวิตกกังวลอยู่ในใจ แต่ด้วยความที่ว่าข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ด้วยเหตุและผลทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีความอบอ้อมอารีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเข้าใจว่าเขาเคารพในการตัดสินใจของคุณบางอย่างนะคะสำหรับบางท่าน เพราะฉะนั้น ตอนนี้เขาอยากกระซิบบอกอะไรกับคุณนะคะ เขายังไม่ยอมแพ้ เขาจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาจะเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขารอโอกาสและจังหวะอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวทางไกลจากเขา หรือว่าการเดินทางมาพบเจอเขา เพราะเขายังรู้สึกว่ายังอยู่ในตำแหน่ง ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังถึงแม้จะมีอุปสรรค ถึงแม้จะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เข้าใจ แต่เขารู้สึกมีความห่วงแหน มีความรู้สึกหาวิธีบางอย่างที่จะ action อะไรกับคุณ ที่จะเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ นะคะ นี่คือคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน ด้วยความที่คุณอาจจะดีกว่าใครที่เขามีทางคุณวุฒิวัยยุที่สูงกว่าอายุมากกว่า หรือคุณอาจจะดีกว่าใครที่เขาดุนะคะดุกว่าคุณนิ่งกว่าคุณและจริงจังกว่าคุณนะคะทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิและความห่างไกลบางท่านอาจจะดีกว่าคนต่างชาติบางท่านอาจจะดีกว่าคนที่เขาแบบกำลังที่แบบคือเขามีความชัดเจนนะคะแล้วก็ดุดันแล้วก็มีเหตุผลมากๆเลยถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะไปต่อแล้ว เขาก็จะไปต่อนะคะ ถ้าเขาคิดและประมวลผลออกมาแล้วว่าเขาจะไปต่อยังไงเขาจะไปต่อเขาจะหาวิธีที่จะแบบคุยหรือว่าติดต่อคุณให้ได้แต่ว่าถ้า พลังงานมันเหมือนกับว่าคุณจะได้ตัดสินใจแหละแล้วคุณก็จะได้เหมือนกับว่าได้รับข่าวคราวหรือว่าได้รับการติดต่อจากเขานะคะอย่างแน่นอนนะคะแต่บางท่านความห่างไกลทั้งอุปสรรคต่างๆที่เลยมาหลายๆปีแล้วนะคะมันก็มีความคิดถึงมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบเหมือนกับมีความหวังที่จะได้ได้ติดต่อได้คอนแทคกันหรือว่าได้อะไรกันแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า โอกาส Page of Cups Page of Cups เด็กถือถ้วยนั่นคือโอกาสนั่นเองนะคะโอกาสที่จะได้มาเจอคุณโอกาสที่ได้ พัฒนาความสัมพันธ์โอกาสที่ได้เคลื่อนไหวหรือ action อะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขามีการเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ ตอนนี้เขาอยากกระซิบบอกอะไรกับคุณค่ะเขายังไม่ไปไหนนะคะเขายังไม่ไปไหนเขาจะหาวิธีเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างอยู่ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ